สวัสดีค่ะนักศึกษาวิดีโอคลิปนี้เป็นการถามตอบคำถามที่นักศึกษาถามมาหลังทำปฏิบัติการการไหลในท่อนะคะ นี่เป็นรวบรวมคำถามจากที่นักศึกษาถามมานะคะ ก็มี grouping ตามสีนี้นะคะอาจารย์จะไล่ตอบตามกลุ่มคำถามต่อไปนี้นะคะ กลุ่มคำถามแรกเนี่ยถามว่าผลของอุณหภูมิกับความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมีผลต่อเอ่ออัตราการไหลหรือว่าการไหลยังไงนะคะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าสามคำนี้การไหลอัตราการไหลแล้วก็ลักษณะการไหลเนี่ยเป็นเป็นสามคำที่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะเวลาเกิดการไหลขึ้นเนี่ย อนุภาค เกิดการเคลื่อนที่อันนี้คือเกิดการไหลนะคะ พอเขาเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ อันนั้นคือเป็นอัตราการไหลก็จะเป็นความเร็วต่อเวลาจะเป็นความเร็วเชิงเส้นหรือความเร็วเชิงปริมาตรอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะวัดอะไรนะคะ สุดท้ายก็คือเขาไหลแบบไหนนะคะอันนี้เป็นลักษณะการไหลเป็นการไหลแบบราบเรียบ transition หรือว่าปั่นป่วนก็แล้วแต่ค่าเลขเรโนค่ะ ทีนี้มาดูนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะการไหล นะคะอันนี้แสดงให้เห็นว่าอัตราการไหลนะสูตรเลขเรโนเนี่ย Reynolds number เท่ากับ rho ยู ดี ส่วน mu เนี่ย U ตัวนี้คืออัตราการไหลซึ่งในสูตรนี้เนี่ยอัตราการไหลหน่วยเขาจะเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งเป็นอัตราการไหลเชิงเส้นนะคะทีนี้ในการทดลองเนี่ยเราไม่สามารถวัดเป็นเมตรต่อวินาทีได้เราสามารถวัดเป็น อัตราการไหลเชิงปริมาตรได้นะคะเพราะนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนหน่วยไปมาให้เป็นนะคะอาจารย์จะไม่ได้แสดงให้ดูว่าเปลี่ยนหน่วยยังไงเพราะนี้เราเรียนกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าเน้นสองประเด็นหลักที่ใช้ในการเปลี่ยนหน่วยก็คือคุณจะต้องใช้สมการนี้ค่ะ Q เท่ากับ วี เอ นะคะเปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนอัตราการไหลเชิงเส้นกับเชิงปริมาตรนะคะโดยที่นอกจากนี้จะต้องเปลี่ยนหน่วย ปริมาตรนะจาก ลูกบาศก์เมตรไปเป็นลิตรกับไปเป็นมิลลิลิตรได้อันนี้ก็จะทำให้ อันนี้ก็จะหลายคนมีปัญหานะคะอันนี้ควรที่จะไปฝึกฝน นะคะอันนี้แสดงให้เห็นว่า โอเคลักษณะการไหลคือเลขเรโนซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเลขเรโนเนี้ยก็คือสำหรับการไหลในท่อนะคะเฉพาะในท่อเท่านั้นนะคะที่เลขเรโนจะเป็นตามนี้ถ้าเลขเรโนน้อยกว่า สองพัน ก็คือการไหลแบบราบเรียบเลขเรโนมากกว่า สี่พัน ก็คือการไหลแบบปั่นป่วนถ้าอยู่ระหว่างนั้นเป็นการไหลแบบ transition ซึ่งหมายถึงว่าเขากำลังจะเปลี่ยนจากราบเรียบไปเป็นปั่นป่วน โอเคค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ อะไรบ้างที่มีผลต่อลักษณะการไหลนะคะ ซึ่งหมายความว่าอะไรบ้างที่มีผลกับเลขเรโน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่ในสมการเลขเรโนก็เป็น สิ่งที่มีผลต่อลักษณะการไหลนะคะ มีความหนาแน่น ของของไหลนะ อัตราการไหลว่าไหลเร็วเท่าไหร่ นะ ขนาดของท่อนะคะ ค่า D คือค่าเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อที่เขาไหลผ่านนะคะ แล้วก็ค่าความหนืดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่อย่างนี้มีผลต่ออัตราลักษณะการไหลว่าจะเป็นการไหลแบบราบเรียบ transition หรือว่าปั่นป่วน คราวนี้ก็มาถึงคำถามนะคะที่มีถามว่าความหนาแน่นกับอุณหภูมิเนี่ยมีผลต่อลักษณะการไหลหรือเปล่านะมีกลุ่มที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของน้ำจืดน้ำเค็มมาด้วยนะคะซึ่งน้ำจืดน้ำเค็มอาจารย์มองว่ามันต่างกันที่ความหนาแน่นเพราะฉะนั้นก็จะเอามาตอบรวมกันเลยนะที่ความหนาแน่นมีผลต่อลักษณะการไหลไหมเนื่องจากว่าความหนาแน่นเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของสมการเลขเรโนดังนั้นการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นเนี้ยมีผลต่อเลขเรโน นี้จะมีผลมากน้อยแค่ไหนจะทำให้เลขเรโนเปลี่ยนแปลงไป จากการไหล แบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความหนาแน่นเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนในเรื่องของ อุณหภูมินะคะว่ามีผลต่อลักษณะการไหลหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าอุณหภูมิเนี้ยมันส่งผลอะไรบ้างไหมกับ สี่ตัวแปรนะคะที่อยู่ในการคำนวณเลขเรโน จากที่เราเคยเรียนมาแล้วเราจะรู้ว่าอุณหภูมิเนี้ย จะส่งผลต่อ ค่าความหนาแน่นกับส่งผลต่อค่าความหนืดของของไหลนะคะเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแน่นอนค่ะเขาก็จะทำให้สองค่านี้เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะทำให้เลขเรโนเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะอาจารย์ลองพลอตความสัมพันธ์นะของสัดส่วนนี้นะสัดส่วนอของความหนาแน่นกับความหนืดเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมาให้ดูนะคะนี่เป็นของน้ำนะคะ ก็เราจะเห็นว่า สัดส่วนนะของความหนาแน่นกับ ความหนืดของน้ำเนี้ยมันก็คือจะเพิ่มขึ้นนะคะตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าว่ากันคร่าวๆก็คืออุณหภูมิสูงโอกาสที่เลขเรโนจะมีค่าสูงขึ้นอันเนี้ยเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนลักษณะการไหลให้เป็นการจากราบเรียบไปเป็น เอ่อเอ่อ transition ไหมหรือจาก transition เปลี่ยนไปเป็นปั่นป่วนไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยค่าเลขเรโนมันไปอยู่ตรงช่วง การไหลลักษณะนั้นหรือเปล่านะคะ คำถามกลุ่มถัดไปนะคะก็ถามว่าจะใช้อย่างอื่นแทนน้ำหมึกได้ไหม นะคะซึ่งในการทดลองเราใช้น้ำหมึกเพื่อที่จะดู ว่าอนุภาคเคลื่อนที่ยังไงนะคะเพราะฉะนั้น เราใช้อย่างอื่นแทนน้ำหมึกได้ค่ะ ที่อาจารย์เลือกใช้น้ำหมึกเพราะว่ามันก็มันก็หาง่ายที่สุดนะคะคุณอาจจะใช้น้ำผสมสีก็ได้ตราบใดที่ทำให้คุณเห็นการไหลของอนุภาคแล้วก็ ความหนาแน่นกับความหนืดของสิ่งที่เราใช้เนี่ยไม่ได้ต่างจากน้ำอีกคำถามหนึ่งที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือปล่อยน้ำหมึกก่อนหรือหลังปรับอัตราการไหลดีนะคะในแลบนะอาจารย์ให้ปรับอัตราการไหลก่อนให้ได้อัตราการไหลที่ต้องการแล้วก็ค่อยปล่อยน้ำหมึกจริงๆแล้วจะทำอะไรก่อนหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเพียงแต่ที่อาจารย์แนะนำให้ทำแบบนั้นเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปิดหมึกตั้งแต่แรกนะคะเพราะไม่งั้นกว่าคุณจะปรับอัตราการไหลได้เนี่ยคุณคงใช้หมึกไปเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะส่วนคำถามอื่นๆนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองกลุ่มนั้นนะคะคำถามแรกก็บอกว่าความยาวท่อมีผลต่ออัตราการไหลหรือไม่นะคะในท่อสั้นๆที่เราใช้แบบนี้นะคะก็ความยาวท่อก็แทบจะไม่มีผลต่ออัตราการไหลค่ะแต่อย่างที่เราเคยเรียนเรื่องฟลูอิดเนาะเรื่องของไหลมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องส่งของเหลวผ่านท่อยาวมากๆนะคะมันมีทั้ง แรงเสียดทานมี มีหลายๆอย่างทำให้เกิดการสูญเสีย pressure head เพราะฉะนั้นก็คือถ้าท่อยาวมากๆเนี่ยส่งผลต่ออัตราการไหลนะคะ แต่ในแลบคงไม่นะคะมันสั้นมากอยู่ คำถามถัดไปตอนวัดอัตราการไหลถ้ากำหนดปริมาตรหรือเวลาจะส่งผลต่ออัตราการไหลหรือไม่นะคะ อัตราการไหลนะคะของเราเนี่ยเป็นอัตราการไหลเชิงปริมาตรก็คือปริมาตรต่อเวลาเพราะฉะนั้นถ้ากำหนดทั้งสองอย่างนี้ส่งผลไหมก็ไม่ได้ส่งผลอะไรค่ะการที่อาจารย์ไม่ให้กำหนดเพราะว่าถ้าเรากำหนด บางทีเราอาจจะ กดเวลาพลาดหรือว่าอ่านปริมาตรพลาดนะมันจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนในการคำนวณได้ คำถามถัดไปคือทำไมปรับอัตราการไหลในท่อที่หนึ่งแล้ว อัตราการไหลของท่อนั้นถึงเปลี่ยนหลังจากปรับความเร็วในท่อที่สองกับท่อที่สามเสร็จแล้วนะคะนี่อาจารย์ก็ขออธิบายง่ายๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ ให้เราลองจินตนาการดูนะคะว่าในบ้านเราเนี่ย มีท่อน้ำเข้าเนี่ยหนึ่งท่อ นะคะมีท่อน้ำเข้าหนึ่งท่อสมมุติว่าเรากำลังอาบน้ำอยู่เปิดฝักบัว อาบน้ำอยู่อย่างสบายใจ ทันใดนั้น นะคะ ก็มีคนใช้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งในบ้านกดชักโครกอย่างแรง คิดว่า เป็นยังไงคะ ก็คือน้ำของน้ำที่เรากำลังอาบอยู่มันก็จะเบาลง นะ ในขณะเดียวกันคุณแม่ก็เปิดน้ำอย่างแรงใส่หม้อต้มก๋วยเตี๋ยวเตรียมทำข้าวให้กินนะคะเพราะฉะนั้น มันก็จะไปส่งผลต่อความเร็วของน้ำที่มันออกมาจากฝักบัวของคุณในลักษณะเดียวกันค่ะเรามีสามท่อนะคะเปิดท่อหนึ่ง ท่อที่สองท่อที่สามมันมันมีผลกระทบต่อกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นการอธิบายเปรียบเทียบนะคะให้เราคิดภาพตามได้ ส่วนคำถามอื่นๆนะคะอันนี้ก็ บางคำถามอาจารย์ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าว่าอาจารย์เข้าใจถูกหรือเปล่านะคะมีกลุ่มที่สงสัยว่าค่าเลขเรโนที่อาจารย์ ให้มาในการคำนวณแล้วก็อัตราการไหลที่ที่ที่อาจารย์ให้คำนวณว่าได้เท่าไหร่เนี่ยคือสังเกตจากอะไรอันนี้อาจารย์เข้าใจว่าเราคงแค่อยากจะรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงให้เราคำนวณสามค่านั้นนะ คืออาจารย์อยากจะให้เราเห็นลักษณะ การไหล ที่แตกต่างกันของการไหลแบบราบเรียบ transition แล้วก็ปั่นป่วนนะคะนั่นคือทำไมอาจารย์ถึงกำหนดสามค่านี้ให้แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะได้ค่าที่ไม่เท่ากันแต่ถ้าเราลองสังเกตสามค่านี้มันก็จะอยู่ในการไหลแบบราบเรียบการไหลแบบ transition แล้วก็การไหลแบบปั่นป่วนทุกกลุ่มนะคะ อีกหนึ่งกลุ่มถามว่าทำไมปรับอัตราการไหลให้อยู่ในช่วงค่าเรโนที่กำหนดแล้วรูปแบบการไหลไม่เป็นไปตามทฤษฎีนะคะอันนี้อาจารย์ก็ได้ไปลอง ดูนะคะว่าเป็นกลุ่มไหนแล้วก็ลองเอาแคปการทดลองผลการทดลองของกลุ่มนั้นมาให้ดูนะคะอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเราจะหมายถึง การไหลแบบราบเรียบที่ไม่เป็นไปทางทฤษฎีหรือเปล่าหรือการไหลแบบ transition หรือการไหลแบบปั่นป่วนนะคะแต่เท่าที่อาจารย์สังเกตดูจากลักษณะของเส้นหมึกของกลุ่มที่ถามคำถามนี้มาเนี่ยจริงๆก็เป็นไปตามทฤษฎีอยู่นะคะอย่างเช่นการไหลแบบราบเรียบเนี่ยคุณไม่มีมันมันมันไม่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นเส้นตรงนอกจาก เป็นค่าเลขเรโนที่น้อยมากๆซึ่งอาจารย์ไม่ได้กำหนดเอาไว้ให้น้อยมากขนาดนั้นนะคะส่วนการไหลแบบ transition ก็จะมีส่วนที่เป็นทั้งราบเรียบแล้วก็ปั่นป่วนรวมอยู่ด้วยกันอันนี้ก็เป็นไปตามทฤษฎีอยู่นะคะส่วนการไหลแบบปั่นป่วนก็คือจะไม่มีส่วนที่เรามองเห็นเลยว่าเป็นการไหลแบบราบเรียบหรือว่าเป็นแบบกระจุกหมึกที่แบบ ไหลตามแนวลงของท่ออยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการสังเกตหรือความเข้าใจว่ามันควรที่จะเห็นแบบไหนนะคะเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ให้ไปดู คลิปวิดีโอนะคะที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องลักษณะการการเคลื่อนที่ของเส้นหมึกในการไหลสามแบบนี้ถ้าเป็นท่อที่เป็นที่เป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะก็น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ อาจารย์ก็หวังว่าการถามตอบนี้นะคะก็จะสร้างความกระจ่างให้นักศึกษาบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอการไหลในท่อของเราต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ